F-22 Raptor สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับนี่น้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงทนทานราคาถูกนะครับสำหรับผู้ มือใหม่นะครับใช้ฝึกบินหรือจะซื้อให้ลูกหลานเล่นนะครับตัวนี้เล่นได้ทั้งในน้ำนะครับแล้วก็บนอากาศนะครับนี่เล่นในน้ำก็ได้นะครับ ขึ้นจากน้ำมาบินต่อ นี่ อ๋อ บินสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมนี่บินง่ายๆนะครับมือใหม่ก็บินได้ไม่เคยเล่นก็เล่นได้นะครับนี่เล่นมือเดียวไปเลย เอ๊ F-22 Raptor แน่ แนะนำให้เล่นตอนไม่มีลมนะครับท่านผู้ชมถ้ามีลมมันก็จะบังคับยากหน่อยเพราะว่าน้ำหนักมันเบานะครับ นี่ F-22 Raptor คำกระจิ้วลิ้วน่ารักดี นี่ ราคาไม่ถึง500ท่านผู้ชม นี่ ของถูกของดี แข็งแรงทนทานนะครับเล่นยันลูกบวชเลย ตกยังไงไม่มีพังนะครับนี่เดี๋ยวจะลงให้ดู นี่นะครับ ลงแรงๆไปเลยนี่เห็นไหมแข็งแรงทนทานนะครับทำจากโฟม EPE นะครับ ถ้าเล่นสนามหญ้านะครับไม่มีพังนะครับนี่ เห็นไหมมีหญ้าหน่อยนะครับนี่โดนกระแทกยังไงก็ไม่พังบินต่อ อ๋อ เครื่องบินขับไล่ F-22 Raptor นี่ เป็นเครื่องบินล่องหนเครื่องบินรบสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ ที่บอกกันว่าเทคโนโลยีล้ำที่สุดนะครับ ที่อเมริกาไม่ยอมขายให้ประเทศอื่นใดเลยนะครับเก็บไว้เป็นความลับนะครับเรื่องเทคโนโลยีสำหรับเครื่องบิน F-22 Raptor นะครับนี่นะฮะ แน่ โอ้โหนี่โอ้ยลูกนี้ลงจังจังเลยนะผู้ชมเดี๋ยวดูนะ ลงแรงกว่าทุกครั้งเลย เนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่มีปัญหาเลย โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวเล่นต่อนะครับเวลาปล่อยตรงๆนะครับไม่เชิดไม่ปักนะครับปล่อยขนานกับพื้นนะเร่งให้สุด โอ้โห หงายท้องหงายท้องหงายท้อง โอ้โหยังไงหงายท้อง